สวัสดีครับ วันนี้คนที่มีปัญหาหลุมสิวฟังให้ดีนะครับ วันนี้จะมีโปรโมชั่นพิเศษ Fraxel รุ่นใหม่นะครับ รุ่น Dual นะครับ จัดโปรพิเศษนะครับ ช่วงสู้โควิดในช่วงนี้จัดไปเลยครับ ถ้าขาดใครมาเป็นคู่คือ สอง ท่านนะครับ ทำไปเลยครับ ท่านละ หนึ่ง ปี ฟังไม่ผิดครับ ท่านละ หนึ่ง ปีนะครับ ในราคาเพียงท่านละ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ปกติเราก็จะทำการรักษาเดือนละ หนึ่ง ครั้ง ถ้าท่านมาสม่ำเสมอตลอด หนึ่ง ปี เท่ากับทำได้ทั้งหมด สิบสอง ครั้งเชียวนะครับ ปกติ หนึ่ง คอร์ส ห้า ครั้งจะอยู่ที่ราคา สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ อันนี้ท่านเท่ากับเหมือนซื้อ หนึ่ง คอร์ส ห้า ครั้ง ได้แถมฟรีอีก เจ็ด ครั้ง แต่ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะโปรโมชั่นดีๆ พิเศษแบบนี้มีจำนวนจำกัดเพียงแค่ ยี่สิบ ที่เท่านั้นนะครับ รีบจองด่วนหรือโทรเข้ามาสอบถามที่ที่อยู่ข้างใต้นี้นะครับ ขอบคุณครับ